สนับสนุนโดย Myvacation ดูแลใส่ใจห่วงใย,ยคุณตลอดการเดินทางหลวงพ่อครับทำไมต้องมีพระเครื่องครับพระเครื่องก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวคือสืบเนื่องมาจากตั้งแต่พระพุทธศาสนามีพระพุทธรูปเมื่อไหร่ครับพ่อสันนิษฐานจากหลักฐานทางกรีกนะครับคือผู้ที่สร้าง ชุดแรกเนี่ยเป็นชาวกรีกอไม่ใช่คนอินเดียไม่ใช่คนอินเดียคือคือยุคนั้นเนี่ยกษัตริย์เมนันเดอร์ได้ยกทัพมาตีอินเดียเรื่อยแล้วก็ก็รับอิทธิพลไปรับอิทธิพลไปทีนี้กรีกเนี่ยเก่งในทางสร้างรูปเค<ม>ารพพระพทพเจ้าเยอะเยอะ,ยอะแยะครับก็สร้างรูปพระพุทธเจ้าตามคมภีรพระไตรปิฎกว่าลักษณะพุทธลักษณะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นก็ ออกมาเป็นพุทธลักษณะ mm hmm. เริ่มแรกๆก,ก็เป็นสกัดเห็นก่อนครับต่อมาก็มีการหล่อการปั้นก็แพร่หลายไปเรื่อยๆตามวิทยาการแต่ที่หลวงพ่อเล่ามาคือสมัยกรีกเนี่ยพระพุทธูปเป็นใหญ่ๆห,หรือว่าเป็นเล็กๆหรือหลวงพ่อตุ้นแรกๆจะเป็นองค์ใหญ่ๆเฉพาะพพุทธเจ้าก่อน mm hmm. ยังไม่มีพระเครื่องครับทีนี้เมื่อพุทธศาสนาแพร่หลายไปการเคารพก็ต้องไปที่วัด ทำยังไงจะได้พุทธรูปมาไว้ที่บ้านตอนที่ว่าอยู่ที่กรีกเนี่ยมีแล้วเนี่ยตอนนั้นอินเดียเนี่ยเริ่มเริ่มมีเหิ่มเรเริ่มเริ่มมีเริ่มมีแล้วแต่ยังไม่แพร่หลายครับมาแพร่หลายก็พศ .500 พศห0ร,อย,ร,อ,หรอยเรื่อยมาแพร่หลายเรื่อยมาในอินเดียก่อนในอินเดียก่อนจากนั้นเมื่อพุทธศาสนาไปถึงที่ไหนพุทธรูปก็ตามไปถึงที่นั่นครับโดยมีพุทธลักษณะเนี่ยเป็นแผนแม่บท ในการกํากับในการก่อสร้างครับพี่ัยจะสังเกตเห็นว่าพุทธรูปเนี่ยพอไปชนชาติใดสร้างครับก็จะมีหน้าตาคล้ายชนชาตินั้นใช่พุทธรูปพม่าก็ออกไปทางพม่าพุทธรูปจีนเกาหลีญี่ปุ่นใช่พอทุกคนคิดว่าพุทธเจ้าเป็นของเราก็ก็ก็จะลําเอียงนิดนิดนะครับอันพุทธรูปในไทยรุ่นแรกแหน้าตาจะเป็นแขกนะือรุ่นหลังๆมาก็หน้าตาก็จะออกแบบไทยๆตรงพ่อแล้ว บริบทต่างกันเนี่ยคำว่าถามว่าพระเครื่องเนี่ยทำไมต้องมีพระเครื่องคืออาจจะเป็นเพราะว่าคือประวัติศาสตร์มาอย่างนั้นแต่คนไทยทุกวันนี้นับถือพระเครื่องกันเนี่ยด้วยหลายความหมายและหลายวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์หนึงเลยเนี่เขาบอกว่าเป็นพุทธพาณิชย์ก็กําลังจะอธิบายทีแรกๆเลยเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับค้าขายเช่าบูชาอะไรหรอกอเป็นเรื่องของความเคารพรักศรัทธาอ,องค์ใหญ่นั้นต้องตั้งอยู่ที่วัด ทีนี้เมื่อมาอยู่ที่บ้านก็อยากจะได้ก็ย่อส่วนเล็กลงเหมือนกันรูปร่างหน้าตาเหมือนแต่เล็กลงนี่พอเป็นพระบูชาแล้วอยากจะเอาติดตัวไปไปลบทับจับศึกก็เหมือนกับโทรศัพท์นะก็เหมือนโทรศัพท์สมัยก่อนอยู่ที่บ้าน่ทีบ้านตอนหลังือเป็นกระติกน้ำ <c oughs> เป็นส <c oughs> ิ่งต่นหรือแค่นี้ทีนี้พอมาขอหลวงพ่อหลวงพ่อต้องกตัญตาบอกจะไปลบทับจับศึกหลวงพ่อขอ สิ่งติดเมื่อติดตัวน้อยหลวงพ่อ่าองก็เมตตาสร้างองค์เล็กๆให้ครับก็เกิดเป็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆซึ่งยังอาจจะไม่เรียกว่าพระเครื่องอะเรียกว่าพระพุทธรูปแหละต่อมามีหลวงพ่อหลวงปู่ที่เคารพบ,บูชาครเอ๊อเมื่อหล่อพระพุทธเจ้าได้ก็ต้องหล่อลวงปู่ได้ก็แพร่หลายมาอย่างนี้คําถามสุดท้ายหลวงพอ่อเมื่อเรามีพระเครื่องแล้วเนี่ยเราจะมีคติธรรมยังไงที่จะบูชาพระเครื่องดี คือจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของการมีพระพุทธรูปองค์เล็กหรือพระเครื่องเนี่ยครับต้องการให้ใจอยู่กับพระคือมีพุทธเจ้าห้อยคอก็ให้อยู่กับพุทธคุณ <lem> อยู่กับธรรมคุณเมืม่อมีรูปพระสงฆ์ห้อยคอก็อยู่กับพระสังฆคุณจริงๆไม่ได้มุ่งเรื่องเครื่องรางของขัง,งอะไรหรอกมุ่งเรื่องของความศรัทธาเป็นที่ยึดเหนี่ยวครับ ต่อมาผู้คนไปสร้างราคาองค์นั้นเท่านั้นเท่านี้ซึ่งไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ท่านขอให้เราเคารพในพุทธคุณในธรรมคุณและสังฆคุณจะดีที่สุดนะข้าใจชก้หลวงพ่อขอบคุณครับ